นะครับเรื่องดีๆนะครับก่อนที่จะได้รถคันนี้นะครับผมมันก็มีเก็บออมบ้างแหละเก็บออมบ้างอะไรเงี้ยนานๆทีอาจจะ กินอาหารมันมีราคาหน่อยแต่ก็เราก็ไม่กินทุกวันแต่ก็อย่างที่เห็นแหละผมก็ทำงานทุกวันอะไรอย่างงี้ แต่ถ้า ก็คือรถคันนี้ก็ไม่ใช่ของผมโดยตรงก็เป็นของทุกคนนั่นแหละก็เหมือนทุกคนที่แบบว่า ทุกคนที่ support ตั้งแต่แรกเลยอะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่อะไรเงี้ยมันก็เป็นของทุกคนเวลาไปในผมก็ไม่ได้มาคนเดียววันนี้ผมก็มากับทุกคนเพราะทุกคนก็อยู่ในรถ ขอให้ยายหายไวๆนะครับขอบคุณครับกำลังใจครับขอบคุณครับ กำลังใจครับขอบคุณครับ ไม่ร้องหรอกใครจะไปร้อง รอร้องพรุ่งนี้ดีกว่ามั้ง <laughs> มันก็ต้องมีแหละเพราะว่าเรามาทำงานไกลไงเราไม่ค่อยได้กลับบ้าน มันก็เป็นปกติของทุกคน บางคนก็อาจจะแบบว่า อันนี้ บางคนก็จะคิดว่า อย่างทุกคนก็รู้ๆอยู่แล้วเนาะบางคนแบบอยู่ที่แบบว่าไม่ค่อยได้ติดตามอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบว่า หาเงินเก่งหาเงินได้เยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็ไม่ละทางบ้านบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ทุกคนก็อาจจะแบบว่าไปออกรายการแล้วเยอะอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่แล้วก็เรามันก็อยู่ที่ตัวเราด้วยว่าเราจะเก็บจะออม จะอะไรอย่างเงี้ยอยากได้ รถอยากได้เนี่ยเราก็ต้องเก็บแหละไม่ใช่แบบว่าอยู่ดีๆแล้วก็มีใครเอามาให้อย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่เราก็ต้องแบบมีเก็บมีออมบ้างแม่นั่งหัวหลัก แม่นั่งหัวหลัก <laughs> น้องต้องออก10 ล้อแล้วแหละไปกันไม่หมด ถ้าผมออก10 ล้อนะถ้าถึงหน้างานอะไรเงี้ยผมก็จะ ยกข้างหลังขึ้นแล้วก็เทลงมา มันเทดินอะ พูดดีมากเลยนะจริงมันก็เป็นเรื่องจริงมันก็อยู่กับแต่ละคนด้วยว่า ใครจะเก็บใครจะไม่ออมเพราะต้องติดกล้องไว้ในรถก็มีสาระด้วย แล้วจากความรักของทุกคนใช่ อันนี้คือไม่ได้พูดแบบว่าไม่ได้พูดให้ทุกคนแบบว่า สงสารหรืออะไรนะมันก็คือความจริงตั้งแต่ทุกคนเห็นมาใน ตลอดทุกวันทุกเวลาอะไรอย่างเงี้ย ใครจะไปพูดโกหกเนาะพูดโกหกไปทุกคนก็รู้มันก็ดูออกแหละว่าใครพูดจริงใครพูดโกหก คือรางวัลแรกเพื่อของไทยใช่อันนี้แหละเพิ่งเป็นอันแรก ไอ้อันแรกคือบ้าน ไม่ใช่สิอันแรกคืออันผาด รถตู้คันสีดำอยู่กรุงเทพแล้วก็รถ แล้วก็เอ้ยแล้วก็บ้านแล้วก็มารถคันนี้ที่ว่าเป็นส่วนตัวจากคนก็มีพ่อนะที่ตำรวจไม่ออกใช่ คนไปกับ10 ล้อ 1,300นะครับ เป็นแผลในโพรงจมูกแต่มันขึ้นเกล็ดแล้วแหละ เลขหนอกพี่ทุ่มสุดตัวไปเลย